สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ Peck Speed Racing ครับ วันนี้พามาชมรีวิว Mu-x 2014 ครับ กับชุดท่อไอเสีย Full Set อันนี้จัดงานดัด CNC ให้ทั้งเส้นเลยครับ มาชมกันว่างานจะสวยงามแค่ไหนครับผม หม้อพักใหญ่ครับสูตรออโต้ เสียงนุ่มๆเลยครับชุดนี้ ข้ออ่อนเราจัดเป็น ข้ออ่อนยุโรปให้เลยครับผม งานเนียนๆเลยเป็นแบบตะข่ายครับ เป็นรุ่นใหม่ พร้อมกับแทนแคทดัด CNC ครับ หน้าแปลนชุบนิกเกิลกันสนิมทุกจุดครับผม หูยึดตรงตำแหน่ง ดามให้ทุกจุดครับผมแข็งแรงแน่นอน นะครับ หูยึดเราใส่ให้ทุกจุดเลยครับ นี่ รับรองครับ ใช้ยาวๆเลยแข็งแรงแน่นอนครับผม ท่องานดัดครับ ปลายท่อวันนี้ลูกค้าเลือกเป็น ปลายงานดิบนะครับ เป็นงานยิงทราย แบบคลีนๆเลย เลเซอร์โลโก้ให้สวยงามครับผม เอาล่ะ เดี๋ยวเราเอารถลงดูภาพมุมล่างกันครับผม ครับผมเรามา ชมภาพมุมล่างกันครับ อันนี้เราก็จัดวางตำแหน่งปลายท่อให้สวยงามเลยทีเดียว นี่ครับสำหรับภาพมุมล่าง เดี๋ยว มาฟังเสียงกันครับผม
ไง บางไม่เสียได้เอามาใส่
เดี๋ยวมาฟังเสียงกันเลยครับผม เอารอบต่ำก่อน สูงเลย อีก โอเค ครับผม เรียบร้อย อันนี้เสียงรอบต่ำก็จะ เงียบๆนุ่มๆครับ รอบสูงก็จะมีเสียงเพิ่มขึ้นมานิดนึง แต่เสียงจะไม่ดังเข้าห้องโดยสารแน่นอนครับ สูตรนี้เป็นสูตรออโต้ ครับ สนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้ครับที่ Peck Speed Racing ลำลูกกาคลอง7 คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ